ครับก็สวัสดีนะครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ ในส่วนของคลิปนี้เดี๋ยวคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะพามาติดตั้งเจ้าตัว ออโต้กระจกนะครับอ่าก็นี่นะหน้าตาแบบนี้ประมาณนี้ อ่าผมจะติดตั้งฝั่ง ข้างคนขับนะครับอ่าก็ฝั่งนี้นะซึ่ง อ่ามันใช้ได้ออโต้ฝั่งเดียวนะครับ ก็คือฝั่งคนขับนะเดี๋ยวฝั่งนี้ผมก็จะมาติดตั้งตัวออโต้กระจกนะครับ ก็วิธีการติดตั้งเป็นยังไงก็ไปรับชมกันครับ ขั้นตอนแรกนะครับ ตรงนี้นะจะมีสกรูอยู่นะครับหนึ่งตัวนะ ให้เอาไขควงนะครับจิ้มลงไปนะครับ แล้วก็ขันขึ้นมาเลย นี่นะ หนึ่งตัวนะครับ หลังจากนั้นนะตรงนี้ก็ จะดึงได้เลยนะครับ แบบนี้ จะดึงขึ้นมา แล้วก็เจอชุด สายไฟนะครับ ชุดปลั๊กตรงนี้นะหลังจากถอดตัว สวิตช์ตรงนี้ออกนะครับ ก็จะได้ตัวหน้าตาปลั๊กตัวนี้นะ แล้วหลังจากนั้นก็เอาตัวตัวนี้นะครับ มาเสียบเข้านะครับ เอาฝั่งที่เป็นตัวผู้นะ ตัวผู้นะครับ ที่มีเดือยนะครับ เสียบเข้านะ แบบนี้ อ่า ก็จะเข้าไปแล้วนะครับ หนึ่งตัวนะ ส่วนอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ที่เป็นตัวเมียตัวนี้ก็ให้เอาเข้าที่ตัว สวิตช์ตัวนี้นะครับ อ่านี่นะครับ หน้าตาก็จะได้ประมาณนี้ หลังจากติดตั้งแล้ว เดี๋ยวผมจะทดลองให้ดูก่อนนะครับ ว่ามันใช้ได้ไหมนะ อ่าเดี๋ยวผมจะกดลงนะครับ อ่ากดลงออโต้แล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะลองกดขึ้นนะ อ่า ขึ้นก็ออโต้แล้วนะครับอ่าประมาณนี้นะอ่า แต่ก่อนนะครับ ก่อนหน้านี้คืออ่าขึ้นลงเป็นแบบตามสวิตช์เลยนะครับ ตามปุ่มเลยนะอ่าไม่ได้ขึ้นลงออโต้นะครับ พอเราใส่ตัวกล่อง ออโต้เข้าไปนะครับ ก็ อ่าจะขึ้นลงแบบออโต้ได้เลยนะก็ประมาณนี้นะครับ หลังจากที่ปิดตัวอ่า กาบตัวข้างแล้วนะครับ ก็ เอาสกรูนะครับ มาขันคืนนะขันพอตึงมือนะครับ ก็จะได้ประมาณนี้นะ ก็เดี๋ยวผมจะลองอ่ากดจากฝั่งคนขับให้ดูนะครับ ว่าจะออโต้ไหมนะครับ อ่านี่นะ ก็ถือว่าออโต้อยู่นะครับ ดึงขึ้นนะครับ อ่านี่นะครับ ก็ถือว่าใช้งานได้นะครับสำหรับตัวกล่องออโต้กระจกนะครับ แต่ด้วยความที่ว่ามันเป็นตัวกล่องนะครับ รู้สึกว่า อ่าเวลาเรากดขึ้นลงนะครับ ไม่ให้มันเกินเจ็ดครั้งนะครับ ถ้าเกินเจ็ดครั้งรู้สึกว่าตัวกล่องจะร้อนนะครับ ร้อนแล้วทีนี้อ่ามันจะ กดขึ้นลงไม่ได้นะครับอ่าที่รู้สึกมานะ ในส่วนของคลิปนี้ครับ ก็ถ้าหากมีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าทำอะไรก็มารอติดตามกันนะครับ ในส่วนของคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ